ถ้าเกิดย้อนเวลากลับไปได้ ทุกคนอาจจะตกใจนะกับคำตอบผมแต่ลองฟังดีๆ ผมจะพูดอะไรกับตัวตนเก่าในอดีต ในวัยไหนและและพูดคำว่าอะไรคำตอบผมคือ ผมจะไม่ย้อนเวลา และจะไม่พูดอะไรกับเขาเลย แค่ขอนั่ง time machine นะครับ เครื่องย้อนเวลาเนี่ย ไปนั่งดูเด็กคนนั้นเติบโตอย่างมีความสุขครับ โอ้ตบมือตั้งแต่ก่อนอธิบายเลยนะ ขอบคุณมากเลยครับ โอเค ยี่สิบ บาทคงไม่ได้แล้วล่ะ ต้องจ้าง ยี่สิบ ล้านแล้วล่ะ ท่านละ ยี่สิบ ล้านนะครับ ถามก่อนพี่มีเงินไหมไม่มีนะ คนละ ยี่สิบ ล้านจ้างไม่ไหวนะครับคำว่าทำไมถึงไม่ย้อนเวลาทำไมถึงไม่พูดอะไร เดี๋ยวผมอธิบาย concept หนึ่งที่เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ มันชื่อ butterfly effect ทุกคน มันชื่อว่าปรากฏการณ์ผีเสื้อ ซึ่งมันมาจาก chaos theory นะครับก็เรียกว่าทฤษฎีของความโกลาหล มันหมายความว่ามันมี